สวัสดีครับ JookNoi Channel ช่องสัพเพเหระ วันนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดน่านนะครับ ก็มาเดินที่ ถนนคนเดินนะครับ คือมันไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ คือบัสเขาพามาส่งก็มาตามเขามานะครับ ก็เออน่าสนใจมากเลยนะฮะ เราต้องหาอะไรกินก่อนดีกว่านะ อันนี้คือที่ไหนเอ่ย น่าจะเป็นขันโตกนะครับ แล้วก็มีดนตรี ศูนย์สองน่านนะครับ ก็เดี๋ยวลองเดินดูรอบๆก่อนดีกว่า เผื่อมีอะไรน่าสนใจนะครับ ก็จะมีวัดด้วยนะครับ แล้วก็มีป้ายเขียนไว้ว่าหนาวนี้กระซิบรักที่น่านครับ แต่ตอนนี้เนี่ย อุณหภูมิน่าจะสามสิบกว่า ร้อนอย่างแรงนี่ เอ้ยไม่ใช่ครับ ต้องพูดภาษาเหนือ ร้อนเจ้า คนก็เยอะแยะนะครับ ของกินก็มากมีเหลือเกิน กินอะไรดีนะ เดี๋ยวลองดูเดินดูรอบๆก่อนแล้วกันนะครับ นี่ก็หิวมากแหละ แต่ว่าต้องอดใจไปนิดนึง ข้างๆด้านนั้นก็เป็นวัดนะครับ โอเค เราเดินไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ ปลาทู ปลาสอง <laughs> ลูกชิ้นนะครับ อ๋อ ตอนนี้อยู่ติดกับวัดภูมินทร์นะครับ ก็ลองมองรอบๆข้างทางซ้ายขวานี่ก็มีแต่ของกินทั้งนั้นเลยนะครับ ประมาณว่า <laughs> ไปเดินเกษตรแฟร์ประมาณนั้นเลย แต่ก็น่าจะเป็นลักษณะที่ว่าเป็นอาหารเหนือนะครับ พวกเสื้อผ้าของใช้กระจุกกระจิกก็มีนะ นี่เสื้อผ้า แพงไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวค่อยมาซื้อแล้วกันนะครับ เดินไปรอบๆก่อน ก็น่าเสียดายนะครับที่ว่าผมมาตอนช่วงที่แบบ มันไม่หนาวแล้วเนาะ มันร้อนอะ ถ้ามาเดินตอนหนาวๆนี่น่าจะฟินนะฮะ ฟินนาเร่ ครับ ก็ดูแล้วมีพวกเสื้อผ้าเมืองเหนือนะครับ เห็นว่าไม่แพงนะ ผมตอนไปเพิ่งไปวัดพระธาตุแช่แห้งมาเมื่อตอนเย็นนะครับ ก็ ร้อยห้าสิบถึงสองร้อยนะครับ ถ้าไปซื้อที่เซียรังสิตเหมือนกันเดะเลย รับมาก็จะประมาณ สามถึงสี่ร้อย นี่ครับ พวกเสื้อผ้าชาวเหนือนะครับ ก็มีชาวต่างชาติมาเหมือนกันนะ ไม่รู้จะซื้อร้านไหนดีเหมือนกันครับ นี่มีมีน้องมาเปิด เล่นกีตาร์นะครับ ก็เมื่อกี้เป็นโซนของกินนะ พอเดินมาทางนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมต้องหาซื้อเสื้อเหนือสักตัวหนึ่งไป ใส่บ้างนะครับ อยากใส่อ่ะ อ่ะ หมดแล้วเหรอ ข้างหน้าไม่มีแล้วนะครับ ก็มีประมาณนี้เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปหาของกินดีกว่าครับ อันนี้เป็นวัดอะไรเอ่ย น่าจะเป็นวัดเมื่อกี้ครับ ก็หมดโควิดแล้วนะครับ ก็ มาเที่ยวกันเนาะ มากระตุ้นเศรษฐกิจกันหน่อยนะครับ ฮัลโหล <laughs> ก็ดูคน ด้านที่เป็น ขายเสื้อผงเสื้อผ้าคนไม่ค่อยเดินกันนะ เพราะว่า ไปออนอยู่ที่ของกินซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้เป็นเป็นวันอาทิตย์ด้วยเนาะ มันก็เลยคนไม่ค่อยเยอะครับ ก็ดีครับผมก็ กลัวว่าคนเยอะมันก็ร้อนเนาะ ก็สบายๆนะครับ นี่ไม่แพงครับตัวละสองร้อยนะครับ เดี๋ยว โอเคจริงๆผมผมเห็นร้านนึงแล้วล่ะที่ผมแบบเล็งๆไว้นะครับ เดี๋ยวผมไปดูนิดนึงนะ อยากได้เสื้อชาว เหนือนะครับ เดี๋ยวไปดูถามราคาดูดีกว่าว่าราคาแพงไหม เอะสีขาวนี่เสื้อผู้ชายไหมครับ เท่าไหร่อะครับ สองร้อยห้าสิบเหรอ ไม่ไม่ลดเลยเหรอครับ อ่าก็ดูสวยดีนะ มีมีสีเดียวเหรอครับ แบบเนี้ยครับ อ๋อเป็น อันนี้ก็คือราคาเดียวกันไหมฮะ สองร้อยห้าสิบอ๋อครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมผมมาสักครู่นะครับ นะฮะอ๋อสวยฮะ อ๋อจริงๆวันนี้มีงานกาชาดด้วยนะครับ แต่ว่าคงไม่ได้ไปเดินดูเนาะเพราะมันอยู่ห่างจากที่นี่พอสมควร เนี่ยสวยงามมากครับ มีนวดด้วยนะฮะ โอเคครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆมาเที่ยวไทยกันดีกว่านะครับ กระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะ ก็คนไทยเที่ยวไทยช่วยกันนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวผมไปหาอะไรกินแล้วก็เดี๋ยวไปซื้อเสื้อกันนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชม JookNoi Channel ช่องสัพเพเหระ